เรือกล้วยจ้าเต้นเรือกล้วย เอ็นดูแล้วตัวเองต้องอยู่ข้างหลังไปไปโอดิโอคือแบบว่าปายเขาก็ระวังมากจริงๆนะส่วนตัวบุ๋มนะ ถ้าไม่คิดอะไรจะไม่ระแวงจะไม่ระวังเหมือนไปไปโอดิโอ เอาจริงเอาอันนี้จริงนะไม่ได้ว่าน้องนะอันนี้ไม่ได้ว่าน้องนะคะคือแบบด้วยความระแวงระวังเพื่อนกันน่ะ ถามว่ามันน่าเกลียดไหม ถ้าคิดว่าเป็นเพื่อนมันก็ไม่นะ เอาจริงนะแต่ธนดลนางก็รู้ ส่วนตัว บุ๋มว่านางแกงไปไปโอดิโอนางชอบแกงอ่ะหยอกเขาเก่งวันนี้หยอกเก่งมากทุกคนตามหาดูเอานะบุ๋มลงทั้งสองช่องเลย คือเรือกล้วยที่แบบว่าคนข้างหน้าระแวงอ่ะทำยังไงอ่ะ เอ็นดูธนดลน่ะคือชอบแกงเขารู้อยู่ว่าตัวเองเล่นแบบนี้ไปไปโอดิโอแบบว่าระวังอะไรอย่างเงี้ยดูความพึงพอใจนาง นางตั้งใจ นางตั้งใจแกงเขาเก่ง แสบมาก ดื้อ ธนดลนี่ดื้อเอ็นดูอ่ะ น่ารักมากคอนวันนี้สนุกมากทุกคน
เรือกล้วยเหรอเฮ้ยอะ เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์ไปไว้ให้ขับจับเอฟดีนะ ดึกดึกพี่จะไปที่ผับไปกับพี่ไหมจ๊ะ เรือกล้วยเขามีขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่จ๊ะ ดึกดึกพี่ไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับ เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่จ๊ะ เรือกล้วยมีไว้ขี่โอ๊ย ไอ้แจ้งมาอยู่กลางนี่
โทษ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 
มา
เขาเรียกกูซ่าเขาเรียกกูซ่า
จะยากอะไรเนี่ย ว่า one two three เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่ดิจ๊ะ ดึกดึกพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมจ๊ะ เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่
หยุ
สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับอะ
ดหยุด หยุดหยุด กูจุกกูจุกกูจุก ไปอยู่กลางไปอยู่หลังไปอยู่หลัง
ขอโทษ บ่ได้เกิดเวทีโดนการระยะบ่ถึก
อยากรู้ว่ามึงอยู่หลังมึงถึงกล้าเห็นแบบนี้มั้ อ่ะ
โอ้ยตาย บ้า โอ้ยอันตราย บ้า เรือกล้วยเขามีไม่ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สกูตเตอร์พี่วันไอ้ขับจะเออพี่ใช่ครับ ดึกดึกพี่จะไปที่ผับไปพี่ไหมจ๊ะ เรือกล้วยเขามีไม่ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ ไม่ครับ
วายขึ้นไปมีวาย เอามันจะไปเพลงอย่างตอนนี้
มาละ ป้าอีกหนึ่งรอบแล้วกันจ้า เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่จ๊ะ ดึกดึกพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมจ๊ะ Let's go Yo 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 สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงหน้าเวทีที่น่ารักทุกคนครับ
เพลงนี้ผมชอบเพลงนี้ผมชอบ
ร้องเลยครับ
ร้องไม่ได้ ผมชอบให้คุณร้องชอบคุณร้อง
นิดหน่อยแล้วกัน อ๋อ
ฉันมันคนเก่า
เพราะฉัน ยกจ้า โอ้โหไอ้แจ็คมันคิดมุกเลยนะ เพราะฉันมันเก่าจะสู้เลยเขาที่ยังไง ใจเขาเอาใจเธอก็ไปแล้ว แต่รู้ไว้เธอเดียวจะเศร้าเจ็บมาเมื่อไรห่างตาจะไม่แล รั้งไว้ไม่อยู่ก็รู้ว่าคงไม่มีทางเพราะรักมันจากไปตั้งนานแล้ว ขอให้เธอนั้นโชคดีจากนี้ให้เจอเหมือนกันเจ็บมาเมื่อไรห่างตาจะไม่มองอยู่กับฉันนะก็มีแต่เราแต่กลับมีคำมาได้อย่างไรเธอไปคบกันตอนไหนตกอกตกใจทำตัวไม่ชัดตอนนั้นไม่ดีกว่านี้ในวันที่เรามีกันแล้วกันแต่ที่เธอต้องไปจากฉันก็เพราะว่า เจ็บดีจังเธอมีคนใหม่เธอเดินจากไปไม่หันมาแลเธอลืมเราที่คอย take care เธอฝากรอยแผลแล้วไป เธอคงลืมแล้ววันเก่าๆไม่มีแล้วเราคงมีแต่ต่อจากนี้ให้เธอเจอเหมือนกันให้เธอเจ็บเหมือนฉันให้มันจริง เธอเดินจากไปไม่หันมาแล้วเธอลืมเราที่คอย take care เธอฝากรอยแผล เธอคงลืมแล้ววันเก่าๆไม่มีแล้วเราคงมีแต่ต่อจากนี้ให้เจอเหมือนกันให้เธอเจ็บเหมือนฉันให้มันทิ้งเธอ โอ้โห ทำไมแก้วมันใหญ่กว่าเพื่อนวะ
ฉันมันคนเก่า